ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูเวฟ110นะครับ i นะครับ2020นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สีขาวแดงนะครับ พอดีหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ สีขาวแดงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูนะครับ สีนะครับ แล้วก็รูปทรงดีไซน์นะครับ ตารางการผ่อนเหมือนเดิมครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ 45 นะครับ 45,000 บาทนะครับ ตอนนี้ ก็ใช้เงิน 9 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED นะครับ เดี๋ยวตารางการผ่อนนะครับผม วางไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีเป็นรูปนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาถามหรือว่า คอมเมนต์เข้ามาถามมาพูดคุยได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดล้อแม็กนะครับ ขอบ 17 นะครับ หน้าหลังนะครับ ขอบ 17 หน้าหลังนะครับ เป็นยาง V Rubber นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมต้องทำใส่ยาง V Rubber มานะครับ เห็นหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่ายางไม่ค่อยดีนะครับ สำหรับเวฟ 110i นะครับ ก็ใครอยากได้แบบ ยี่ห้ออื่นนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ เป็นขาวแดงนะครับ มันไม่ใช่ออกขาวมุกนะครับ มันเป็นออกขาวแบบสดๆนะครับ ขาวแบบสว่างๆนะครับ โช้คหน้าจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ โช้คหน้าของเวฟ 110i นะครับ ตัวท็อปจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวธรรมดาจะเป็นสีเงินเงินสีเทานะครับ เครื่องยนต์ 110 cc นะครับ มี 4 เกียร์นะครับ นี่ครับดู นี่บังโซ่นะครับ ก็ ตัวท็อปตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ บังโซ่นะครับ ส่วนตัวรองท็อปนะครับ หรือว่าตัวธรรมดาจะเป็นสี ออก บอลบอลเงินเงินนะครับ แล้วก็โช้คหลังนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับท็อป ส่วนตัวธรรมดาก็จะเป็นสีเงินนะครับจะจอดใกล้ๆกันเลยครับ อันนี้พามาดูสีขาวแดงนะครับ เผื่อมีน้องหรือว่า พี่ๆน้องๆเนาะอยากได้นะครับ จะได้แบบตัดสินใจซื้อถูกนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดง ออกเลือดนกนิดนึงเนาะ นะครับแดงแดงแบบมันไม่ถึงกับสดนะครับ หรือว่าแดงเลือดหมู แดงเลือดหมูหรือมั้งเนาะโอ้ ถ้าเป็นแดงสดๆจะเป็นของพี่เซกนะครับ แต่ไม่เหมือนพี่เซกนะครับ แดงตัวนี้ แดงออกเลือดหมูนะครับ นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ การประหยัดน้ำมันอยู่อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 68.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องมือมีให้ประมาณนี้ครับ ผมจะบอกอีกอันนึงเนาะคือตัวเครื่องมือตัวนี้ครับ ตัวเริ่มต้นนะครับจะไม่มีกุญแจเบอร์10กับเบอร์14มาให้นะครับเนี่ยเห็นไหม พอดีมีหลายคนถามเข้ามาบอกว่ากุญแจมีมาไม่ครบนะครับ เขามีให้แค่นั้นเองนะครับตัวเริ่มต้นนะครับ 37,000 นะครับตัวเริ่มต้นนะครับไม่มีกุญแจตัวนี้ครับ ก็ประหยัดลงไปเยอะนะครับกุญแจหนึ่งตัวนะครับ <laughs> นี่ครับด้านหลัง จอดโชว์เด่นๆเลยครับตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ท่อนะครับ ก็เผื่อใครอยากได้เนาะ เป็นดิสเบรกหน้านะครับล้ำเบรกหลังนะครับ สวยไหมสวยไหมครับขาวแดงนะครับ ก็ใครใช้รุ่นใช้สีอื่นอยู่ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าชอบสีไหนนะครับ ก็สนใจตารางการผ่อนก็เดี๋ยวผมวางไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ สนใจยังไงก็ลองโทรมาปรึกษาแล้วกันเนาะ นี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับหลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับ LED แค่ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าก็ยังเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ เห็นไหม มีแค่ไฟหน้าเฉยๆนะครับที่เป็น LED นะครับนี่ มีกี่หลอดนะ มันไม่ชัดนะครับหลอดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม